永遠に輝く三つの力で君の笑顔を守ってみせるさ。 Just rise up.
ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมกับมีอีกแล้วเนาะเกม Vanguard Zero นั่นเองนะครับ ก็อยู่กับการรีวิวเนาะการ์ดสไตล์ใหม่นะครับสำหรับ clan เนโอเนต้านะครับ
ヴァンガード
นะเกรด3ไม่ขึ้นมืออีกแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะ ride เป็นตัวนี้นะครับผม ride ไปเลยเนาะ lag จังเลยครับนะเดี๋ยวเราจะ call ลงมาตรงนี้เนาะ แล้วก็แป๊บหนึ่งนะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมขอรีแป๊บนึง ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับกดจบ turn เนาะ พอดีว่ามัน lag ๆนะครับเมื่อกี้ก็เจอกับ นารุคามินะครับก็อย่างที่บอกครับยังอยู่อีกนะครับก็ <laughs> เนาะ โอเค
ヴァンガードにドライブチェック。
การที่จะมารีวิวในวันนี้นะครับก็จะเป็นนี่เลยก็จะเป็นดอกลานังคูลัสนะครับที่เบ่งบานเต็มที่เนาะอาชานั่นเองนะครับผม อาชาไปแล้วใบหนึ่งโคตรแย่เลยเดี๋ยวเราจะ ride เป็นตัวนี้เลยครับผม แล้วก็ call ตัวนี้ลงมานะครับเพื่อเอาอาชาขึ้นมือเนาะ เอาอันนี้ลงไปนะครับผม โอเค ก็เป็นการรีวิวครั้งแรกเนาะที่รีวิว clan เนโอเนต้านะครับครั้งแรกเพราะว่าเพิ่งเปิดได้ไงท่านผู้ชมครับคือผมก็แบบ ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันนะไอช่วงที่เนโอเนต้ามาเดือนแรกอะเนาะนะครับนะ ก็ได้มารีวิวสักทีหนึ่งนะครับผม คือมันโล่งอะนะท่านผู้ชมที่ได้แบบได้คลิปรีวิวในการลงอะไรพวกเนี้ยนะครับนะ ฮะอันนี้ก็เป็นรหัสของคนตัดต่อนะครับก็อย่างที่ผมบอกนะครับคือรหัสผมเนี่ยคือมันเป็นรหัสที่แบบว่า เกลือมากครับส่วนรหัสคนตัดต่อก็เป็นรหัสที่ draw trigger ครับ ล้อเล่นก็รหัสคนตัดต่อคือเป็นรหัสที่แบบว่าดวงดีมากครับสำหรับผมนะคือมันเปิดได้ GR ทุกแพ็กอะครับท่านผู้ชมครับ ซึ่งจนผมแบบอิจฉาเอาจริงๆนะ เดี๋ยว ride เป็นอาชานะครับ
らめくつぼみよ、今こそ花開け。ラナンキュラスの花乙女アーシャにライド。
ก็เปิดตัวให้ดูก่อนเนาะนะครับเพราะว่าผมก็ไม่ได้เปิดตัวให้ท่านผู้ชมดูนะครับช่วงที่มันมาแรกๆเนาะ Call ตรงนี้ลงมาเลยครับ ซึ่งจะกด Battle เลยนะครับผม ให้ตีใส่ Vanguard ไป แล้วก็ ตัวนี้นะครับ Vanguard ตีไปเนาะ ไปที่1 Heal Trigger ส่งพลังให้กับตัวนี้ครับลุ้น stand trigger เนาะโอเคไม่ออกไม่เป็นไรนะครับผม เรามาดูกันนะครับว่ารอบนี้เราจะลำบากไหมนะครับในการเจอกับ โอเคมี ride จริงๆด้วย stride ไหม
ブレードマスター、天を焦がし大地をも焼き尽くす灼熱の炎よ。ストライドジェネレーション、スキル発動。
ฝั่งตรงข้ามก็ใช้ skill มาเนาะ โอเคก็ช่วงนี้นะครับก็ระวังเป็นหวัดกันด้วยนะครับช่วงนี้ก็ฝนตกก็เริ่มเยอะแล้วนะครับผม โอเคหูดีดีมากเลยคือแบบ นึกว่าเมื่อกี้ ทางฝั่งข้ามอ่ะนึกว่าเขาจะทำลายตัวนี้ออกไปไงแต่ว่าก็โอเคนะทำลายตัวที่ไม่สำคัญก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับแต่ว่า
セカンドチェック、サードチェック。
แป๊บหนึ่งนะครับลุ้นก่อนว่าจะทำตัวไหน อย่านะ
スキル発動。
โอ้โห <laughs> โคตรแย่เลย การ stride ก็ไม่มีด้วย
スタンド
Stand up ดอนดอลเดี๋ยวปิดสั่นแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรา stride ก่อนก็ได้เดี๋ยวค่อยไปปิดสั่นนะครับ stride แรกเนี่ยเราจะ stride เป็นตัวนี้เนาะ แล้วก็ เราจะเอา2ใบนี้นะครับลงไปเนาะ PG เลยเหรอ เอ๊ะเอาอันไหนลงไปดีนะ เดี๋ยวเราเอา PG ลงไปก็ได้ครับก็อย่าทำตามนะครับ
ジェネレーション解放、今こそ咲き誇れ、我が輝ける未来に。ストライドジェネレーション。
Generation แล้วก็ใช้ skill ของอาชานะครับ เดี๋ยวเราจะ call ตัวนี้นะครับลงมาเนาะ
スペリオルコール
เซโยดิคอร์ด แล้วก็ ยังไงต่อ ก๊อปตัวนี้นะครับโอเค แล้วก็ตัวนี้ครับผม แล้วก็ก๊อปตัวนี้นะครับ โอเคแล้วก็ส่งพลังให้กับตัวนี้นะครับผม แล้วก็ skill ตัวข้างหลังครับ เอาตัวนี้กลับเข้าไปเนาะแล้วก็ส่ง balance กับตัวนี้นะครับผม แล้วก็ยังไงอีก ดูใน deck แป๊บหนึ่งนะครับ สองใบนั้นเอาตัวนี้ลงมานะครับใช้ skill ของตัวนี้เนาะ โอเคแล้วก็ call ตัวนี้ลงมาตรงนี้ แล้วก็ เหมือนเดิมครับเอาตัวนี้เนาะกลับเข้า deck นะครับแล้วก็ส่งพลังให้กับตัวนี้ โอเคกด Battle เลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะใช้ skill ตัวนี้นะครับในการ call ตัวนี้ลงสู่สนามเนาะ ตีไปเลยครับแล้วก็ลุ้นได้ stand trigger ด้วยนะครับนะ เฮ้ย
ヴァンガードにアタック。
ตีไม่ติด
ファーストチェック、
Second check
セカンドチェック、
Third check
サードチェック。
โอเค stand trigger ไม่มีก็ไม่เป็นไรครับ
スキル発動。
skill The Hansto call ตรงนี้ลงมาตรงนี้
スペリオルコール。
ต้องมี PG นะไม่มีนี่คือโกรธนะโอเคตี เราตีเขาไม่เข้าอยู่แล้วโอเคตีใส่ตัวนี้ไปครับ ฮะก็จบ turn ประมาณนี้เนาะก็ถือว่าโอเคแล้วแหละเพราะว่าถ้าไม่ได้รีวิวเนี่ยคงอาจจะโกรธนะครับ <laughs> นะ สไตล์ไม่มีไหม ลิ้นรวนเลยเมื่อกี้ <laughs>
リアガードにアタック。
โอเค ตีใส่มา ก็ช่วงนี้นะครับก็มีการ์ดที่รีวิวนะครับเรียกว่าเกือบเยอะเลยนะครับช่วงนี้นะก็ขี้เกียจทำนิดนึงนะครับเพราะว่าเป็นช่วงที่ปิดเทอมแล้วนะครับแต่ว่าจะพยายามก็แล้วกันเนาะ โอ้โห <laughs> มันต้องได้แบบนี้สินะ โอเคเดี๋ยวเราสไตล์เป็นตัวนี้เลยนะครับ
エーションゾーン解放。今こそ咲き誇れ。紡ぎ出す未来の光を受けてストライドジェネレーション。
แล้วก็ skill ของ ใช้ไหม ใช้ก็ได้ครับ
スキル発動。
skill The Hansto call ตัวนี้ลงนี้นะครับ
スペリオルコール。
แล้วก็ตัวนี้ลงมาตรงนี้ครับ ผมอยากจะให้ท่านผู้ชมเห็นอะไรบางอย่างครับ skill ตัวนี้ครับ ก๊อปตัวนี้เนาะนี่ rear guard จะได้คีย์ด้วยนะแล้วก็ ก๊อปแป๊บหนึ่ง เอาตัวนี้ เอา PG กลับเข้าไปก่อนนะครับแล้วก็ก๊อป ได้คีย์ด้วยคีย์2ด้วยบอกเลยโคตรนรกอ่ะท่านผู้ชมนะโอเคกลับเข้าไปครับแล้วก็ <laughs> ท่านผู้ชมดูนะคือมันคีย์แบบทั้งสนามอ่ะ <laughs> ผมนี่คือแบบโคตรชอบเลยอะนะอ่ะโอเคเอาตัวนี้กลับเข้าไปครับ แล้วก็ส่ง balance กลับตัวข้างหน้าเนาะ คือ ท่านผู้ชมคิดว่าจะรอดปะล่ะ <laughs> ดูดิ คือคีแบบสอง <laughs> โดนไป6 damage อะถ้า PG ไม่มีจริงๆอะ
リアガードに
คือร่วงนะท่านผู้ชมครับนะ โอเคเนาะอ่ะแล้วก็ ตีใส่ไปครับ
ヴァンガードにアタック。
ฮิวการ์ด แล้วก็ vanguard ตีไปครับ
ヴァンガードにアタック。ファーチェック。セ カンドチェック。
second check คืออา stand trigger ไม่น่ารอดละจังหวะเนี้ย
サードチェック。
โอ้ยยังมี perfect guard อีก ตีไปครับผม ประมาณนี้แหละครับ ถ้าได้ heal trigger นี่คือ โอ้ยรอด
いい調子、どんどん行こう。
ก็อันนี้คือการรีวิวเนาะการ์ดสไตล์ใหม่นะครับสำหรับ clan เนโอเนต้าเนาะถามว่าเก่งไหมเก่งครับ ซึ่งมันเอาไว้ปิดเกมได้แหละครับสำหรับเบ่งบานเต็มที่เนาะอาชานะครับ ส่วนตัวคิดว่าเก่งครับ คือมันโหดด้วยแหละนะครับ คือคีทั้งสนามยังทำได้ท่านผู้ชม แต่ว่าด้วยการที่การ์ดบนมือเนี่ยเราไม่พร้อมด้วยนะครับ คือคีได้ประมาณนั้นอ่ะ มันก็โหดพอแล้วปะใช่ปะล่ะ <laughs> เนาะนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูที่ list แนะนำกันเลยดีกว่านะครับ ก็ถือว่านรกน่าดูนะครับนะ